สวัสดีตอนเช้าในฝายน้ำล้นกาพระ เช้านี้ผมดักอวนไว้นะครับผมนนทุ่นจมน้ำแล้ว ได้ปลาตะเพียนมา3ตัว นะครับผม แล้วก็มีทุเรียนลอยน้ำมันติดอวนอีก2ลูก นะฮะแต่ว่าทุเรียนลอยน้ำมาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีสารเคมีหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรนะผมก็ไม่กินนะฮะ เธอลอยน้ำมาผมก็จะลอยน้ำต่อไปนะหมอนทองลูกใหญ่ๆ <laughs> นะครับผม อ้าวลอยน้ำไปเลยลูกที่1นะครับผม อันนี้อีกลูกหนึ่ง น้ำแหลมพลิกเลย น่า <laughs> นอน <laughs> อันนี้อีกลูกนะ <laughs> อยากได้ปลาแต่ว่าได้ทุเรียนหมอนทองครับผม <laughs> นะใครอยากดักอวนทุเรียนหมอนทองก็มาหาลุงม้อยได้ครับผม <laughs> ดักแล้วติดหมอนทองครับผมสวัสดีครับผม